ไฮโซน้ำหวาน ภรรยา นาวินต้า ไม่ทน ปกป้องลูกสามคนจากสายตาเหยียด หลังจากที่ไฮโซน้ำหวานภรรยา นาวินต้า พาลูกๆทั้งสามคนไปนั่งเล่นและทานขนมที่ร้านกาแฟเจ้าประจำเหมือนเช่นเคยวันหยุดที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะของเด็กๆกลับกลายเป็นวันที่ต้องเผชิญกับสายตาที่ไม่เป็นมิตรจากผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งทำให้น้ำหวานต้องลุกขึ้นปกป้องลูกๆด้วยความรักและความอดทนอย่างที่สุดโดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปและแคปชั่นไว้ว่า วันนี้เป็นอีกวันธรรมดาที่แสนจะหนักเมื่อต้องทำหน้าที่ปกป้องลูกทั้งสามคนจากสายตาคนคนหนึ่งที่ดูโหดร้ายและน่ากลัว ทุกวันหยุดของเราเราเพราะคุณพ่อเดินออกไปข้างนอกเหลือแค่คุณแม่ปกติน้ำหวานจะพาลูกๆทั้งสามคนออกไปนั่งร้านกาแฟและทานขนมนอกบ้านด้วยความที่เด็กสามคนของเขาเคยชินกับการไปร้านกาแฟเจ้าประจำในความเป็นเด็กมีคุยกันร้องเพลงซึ่งอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างแต่เราดูแลลูกเป็นอย่างดีไม่ได้ทำให้รบกวนใครจนเกินไป มีลูกค้าทุกโต๊ะนั่งยิ้มและหลายท่านทักทายคุยกับเด็กๆแต่ในความสนุกนั้นกลับมีสายตาคู่หนึ่งนั่งค้อนน้องและหันมามองลูกทั้งสามเหมือนจะกินลูกน้ำหวานทั้งสามคนเข้าไปในท้องด้วยความที่อาจจะมานั่งทำวิทยานิพนธ์ต้องการความเงียบแบบไร้เสียงซึ่งส่วนตัวแนะนำว่าคุณควรนั่งทำที่ห้องเงียบๆเพราะร้านกาแฟเสียงเครื่องปั่นก็ดังมากทุกโต๊ะก็นั่งกันเป็นครอบครัวบ้างคุยสนุกกับเพื่อนๆบ้างโดยรวมดูอบอุ่นแต่มีท่าน ผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า อยู่ท่านหนึ่งมาด้วยอาการหันมามองเด็กๆด้วยสายตาแย่ๆถึง สามถึงสี่ ครั้งทำให้เด็กตกใจและเขายังไม่รู้ว่าเขาผิดยังไงทำไมต้องเจอการสายตาแบบนี้กับผู้ใหญ่ที่ไอ เพราะความคิดไร้คุณธรรมเช่นนี้ ถ้าคุณอยากจะว่าต้องว่าที่น้ำหวานเลี้ยงลูกอบรมไม่ดีไม่ใช่ส่งสายตานี้ไปที่เด็กหนึ่งขวบครึ่งห้าขวบและเจ็ดขวบแบบนี้ในขณะที่คุณก็คงเคยผ่านการเป็นเด็กมาก่อนน้ำหวานอาจจะอบรมลูกไม่ได้พอแต่ด้วยการเลี้ยงดูของคนเป็นแม่เราจะสอนให้เข้าใจไม่ใช่สั่งด้วยสายตาอย่างไร้เหตุผลเพื่อทำให้เด็กกลัวน้ำหวานอยู่ในจุดที่ปกป้องลูกด้วยความอดทนสูงสุดคือ เดินเข้าไปที่โดะดังกล่าวและมองเพื่อส่งสายตาบอกว่าว่าที่ฉันสิ และในขณะเดียวกันได้บอกลูกว่าไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่ตรงนี้หนูไม่ได้ทำอะไรผิด เพื่อให้กำลังใจลูกไม่ให้กลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะน้องโกะกำลังจะร้องไห้และน้ำหวานได้พูดตรงโต๊ะนั้นไปว่าการที่ผู้ใหญ่แสดงปฏิกิริยาแบบนี้ต่อเด็กมันแย่กว่าสิ่งที่เด็กเสียงดังเยอะมากคะซึ่งน้ำหวานก็รอเขาที่จะคุยโต้ตอบแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบคำพูดใดๆแต่วันนี้รู้สึกอัดอั้นจริงๆไม่อยากให้คุณแม่ท่านไหนมาเจอในสิ่งที่เจอแบบน้ำหวานใน เหตุการณ์จริงมันแย่กว่านี้มากค่ะแม่ลูกสาม